วัสดีครับ เอส เค ครับกับคลิปนี้นะครับมาชมในเรื่องของหลักสูตรการ ฝึก การบำรุงรักษารถยนต์นะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือในเรื่องของการ บำรุงรักษาในลักษณะของ Fast Service นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น B-Quik อย่างนี้ถือว่าเป็น Fast Service นะครับหรือ Autobacs อย่างนี้ถือว่าเป็น Fast Service นะครับ Autoboy ก็เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นลักษณะของ Fast Service นะครับจะไม่มีการซ่อมหนัก นะครับตรงนี้ก็อย่างเช่นนะครับหัวข้อนะนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อย่างนี้ใช่นะครับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันพวงมาลัย power นะครับน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกหม้อน้ำ กรองแอร์กรองอากาศใบปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ตรวจสอบอื่นๆนะครับซึ่งตรงนี้ ผู้ใช้รถยนต์นะครับก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าลักษณะของการบริการแบบ Fast Service นั้นมีอะไรบ้างนะครับสำหรับหลักสูตรนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาในการเรียนนะครับสิบแปดชั่วโมงนะครับฝึกสิบแปดชั่วโมงนะครับหลักๆก็จะเน้นในเรื่องของการปฏิบัตินะครับก็จะมีในเรื่องของทฤษฎีเสริมเข้าไปด้วยนะครับ หลักสูตรนี้นะครับจบแล้วนะครับก็จะมีใบประกาศนียบัตรจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับแล้วก็หลักสูตรนี้ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจนำไปประกอบอาชีพในการเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ เจ้าของกิจการที่ต้องการเสริมความรู้ให้กับพนักงานของตัวเองนะครับเจ้าของอู่ที่รับพนักงานใหม่เข้ามานะครับแต่ว่ายัง ต้องมาฝึกงานอีกเยอะนะครับท่านก็สามารถส่งเข้ามาฝึกได้เลยนะครับกลับไปก็ทำงานได้เกือบเต็มร้อยนะครับ ศูนย์บริการต่างๆที่รับพนักงานเข้ามาและต้องการฝึก นะครับก็ส่งมาฝึกได้ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆว่าเป็น shortcut นะครับฝึกเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปปฏิบัติงานได้เกือบจะเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนงานใหม่หรือหางานทำใหม่นะครับก็ได้เช่นกัน หรือแม้กระทั่งผู้สนใจทั่วไปหรือเจ้าของรถทั่วไปนะครับที่ต้องการ มีความรู้เพิ่มเติมนะครับหรือกรณีที่ท่านมีรถหลายคันในบ้านในออฟฟิศนะครับก็จำเป็นจะต้อง บำรุงรักษาด้วยตัวเองในเบื้องต้นนะครับเพื่อให้ประหยัดและก็ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับหลักสูตรนี้นะครับ จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับเวลา เก้าโมงถึง สิบหก นะครับ สถานที่ก็คือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนนทบุรีตั้งอยู่ที่อำเภอบางใหญ่นะครับ หัวข้อนะครับ ก็จะกล่าวถึงในเรื่องของชนิดของน้ำมันและสารหล่อลื่นที่จะใช้กับรถยนต์นะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนะครับการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ธรรมดาน้ำมันพวงมาลัย power น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรก น้ำยาหม้อน้ำนะครับไส้กรองต่างๆไส้กรองอากาศกรองแอร์ใบปัดน้ำฝนการตรวจสอบอื่นๆอย่างเช่นระบบสายพานเป็นต้นนะครับตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ง่ายๆว่าเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะครับจบไปก็ทำงานได้ทันทีนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ลงทะเบียนสมัครเข้ามานะครับผ่าน ไลน์ แอท สกายเทคชอป ก็ได้ หรือผู้ประสานงานดังรายชื่อทั้ง ห้า ท่านตรงนี้ก็ได้นะครับ สำหรับค่าอบรมตรงนี้นะครับ เป็นค่าอบรมที่รวมแวตแล้วนะครับ สี่พัน บาท ท่านสามารถโอนเข้าที่บริษัท สกายเทค Innovation ได้เลยนะครับ โอเคครับ เอส เค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ